ตอนที่สี่ เจอเธอบนเครื่องบิน โจทอล์กส์ ผมหรี่ตาเล็ก เพราะแสงจากนอกเครื่องบินในตอนเช้า มันแยงตาซะจนผมไม่สามารถนอนงีบได้ ผมจึงถอดแว่นตาของตัวเองออก และหยิบผ้าปิดตาที่เตรียมไว้ขึ้นมาใส่แทน ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับบ้านที่ญี่ปุ่น ช่วงนี้งานที่บริษัทมีน้อยลงพอสมควร จนทำให้ผมมีเวลามากพอในการทำงานฟรีแลนซ์และกลับไปญี่ปุ่น เพื่อไปเยี่ยมพ่อกับแม่ สวัสดีค่ะ คุณโจนส์ใช่ไหมคะ เสียงภาษาอังกฤษดังขึ้นมาไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวผมเท่าไหร่ และไม่กี่วินาทีต่อมา ก็มีเสียงตอบกลับจากผู้หญิงอีกคน ฉันเทเลอร์โจนส์ค่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงของผู้หญิงต่างชาติ ผมสีบลอนด์ที่นั่งถัดจากผมไปสองที่นั่ง คุณโจนส์สั่งวิสกี้ชีวาสรีเกิลสองขวดไว้ล่วงหน้า ไม่ทราบว่าคุณโจนส์ไปญี่ปุ่น หรือต้องต่อเครื่องไปที่ไหนต่อหรือเปล่าคะ ฉันไปอเมริกาค่ะ แค่แวะญี่ปุ่นเพื่อต่อเครื่องเท่านั้น คือถ้ามีการต่อเครื่องในสนามบินที่ญี่ปุ่นแบบนี้ จะไม่สามารถพกของเหลวที่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรไปได้ค่ะ แต่ฉันเคยซื้อมาก่อน ตอนแวะเปลี่ยนเครื่องที่เกาหลีนะคะ กฎของแต่ละสนามบินต่างกันค่ะ สนามบินที่ญี่ปุ่นจะไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารทรานซิตนำของเหลวเข้าตอนเปลี่ยนเครื่องได้ค่ะ งั้นฉันต้องทำยังไงบ้างคะ คุณโจนส์สามารถสั่งซื้อบนไฟลต์ถัดไปได้ตามปกติเลยค่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจฟังพวกเธอคุยกันนะ แต่ผมกำลังกลับญี่ปุ่นเพื่อไปเยี่ยมพ่อกับแม่ครั้งนี้ แต่ผมเองยังไม่ได้เตรียมของฝากให้พวกท่านเลย ผมจึงรีบดึงผ้าปิดตาของตัวเองออก เพราะต้องการบอกแอร์โฮสเตสว่าจะสั่งซื้อสินค้า แต่กลับเรียกเธอไว้ไม่ทัน เธอลุกแล้วเดินไปเรียบร้อยแล้ว ผมจึงลุกขึ้นแล้วเดินตามเธอไป จนถึงประตูหลังสุดของเครื่องบิน ที่ประตูหลังสุดของเครื่องบิน ในครัวด้านหลังมีแอร์โฮสเตสอยู่สามคน ทำให้ผมชะเง้อชะงัก ไม่กล้าเดินเข้าไป เดีย ขายไม่ออกเลยเหรอ แอร์โฮสเตสที่เสิร์ฟอาหารให้ผมเมื่อครู่นี้ พูดขึ้นกับเธอ ผู้โดยสารทรานซิตหมดเลยแก ฉันแบกเหล้าไปห้าขวด เจอผู้โดยสารทรานซิตหมดเลยห้าคน เธอที่กำลังหันกลับให้กับผม ตอบกลับเสียงเรียบเฉย พี่เดียไม่ต้องเครียดหรอก แอร์โฮสเตสที่ยืนอยู่อีกฝั่งพูดขึ้น พร้อมกับเดินเข้าไปจับไหล่เธอเบาๆ เหมือนให้กำลังใจ อืม แต่ถ้าพี่ขายไม่ได้เลยแบบนี้ ไฟลต์นี้ก็ไม่มีใครได้ค่าคอมนะ เสียงของเธอดูเศร้าลง พี่ไก่ก็ไม่ให้เข็นคาร์ทขายด้วย อย่าโกรธกันนะ แค่ชั่วโมงบินอย่างเดียว พวกเราก็รวยจะแย่แล้วพี่เดีย ไม่ต้องเอาค่าคอมหรอก ใช่ บริษัทไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย อีกตั้งหลายถุงไม่ใช่หรอที่ยังไม่ได้เช็ค แอร์โฮสเตสที่เสิร์ฟอาหารให้ผม หันไปปลอบเพื่อนร่วมงานของเธออีกครั้ง ก่อนที่เธอจะเงยหน้าขึ้นมาสบตาผมที่ยืนอยู่ข้างนอกครัว คุณโอดางิริ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ เธอถามเป็นภาษาญี่ปุ่น เธอคงจะจำผมได้ เพราะเมื่อตอนก่อนเครื่องจะขึ้นมา เธอเข้ามาทักทายและแนะนำตัวเองว่าเธอเป็นแอร์โฮสเตสที่รับผิดชอบบริเวณที่ผมนั่ง อ๋อ ผมแค่อยากซื้อของ ผมตอบไปตามความจริง ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันบอกลูกเรือที่รับผิดชอบให้นะคะ รบกวนคุณโงดางิริ รอที่ที่นั่งได้เลยค่ะ ครับ ผมพยักหน้า แล้วเดินกลับมานั่งที่เดิม จากนั้นไม่นาน แอร์โฮสเตสคนเดิมก็เดินมาที่นั่งของผม คุณโอดางิริคะ พอดีลูกเรือคนนั้นยังรับผิดชอบงานส่วนอื่นอยู่ คุณโอดางิริ เลือกดูสินค้าตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เธอนั่งยองลงข้างๆโต๊ะ และยื่นกระดาษแข็งที่เหมือนเป็นโบรชัวร์ข้อมูลของสินค้าทั้งหมดให้ผม จากนั้นเธอก็อธิบายว่าเครื่องบินลำนี้ไม่มีสินค้าชนิดไหนบ้าง แต่เพราะตอนนี้มีอีกเรื่องที่ผมอยากรู้มากกว่า ผมจึงตั้งคำถามกับเธอออกไปอย่างตรงไปตรงมา เวลาซื้อของบนเครื่อง แอร์โฮสเตสก็ได้ส่วนแบ่งด้วยเหรอครับ คะ เธองงกับคำถามที่ผมถามขึ้น จริงๆมันเป็นคำถามที่ไม่สมควรถามออกไป แต่ผมเลือกที่จะถาม เพราะมันไม่เหมือนกับสิ่งที่ผมเคยได้ยินมา พอดีว่าที่ญี่ปุ่นเหมือนแอร์โฮสเตสจะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นครับ ผมอธิบายในสิ่งที่เคยได้ยินมา อ๋อ สายการบินนี้มีการแบ่งค่าคอมมิชชั่นให้กับลูกเรือค่ะ และ sales duty แต่ละ flight จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดค่ะ แล้วคนขายของมีแค่ ผมยังพูดไม่ทันจบ แต่ดูเหมือนเธอรู้ว่าผมต้องการพูดอะไร แต่ flight นี้ผู้โดยสารน้อย ลูกเรือที่ดูแลในส่วนอื่นๆ ก็น้อยตามไปด้วยค่ะ ทำให้ flight นี้มีคนขายของได้แค่คนเดียว รบกวนคุณโอดางิริ รอสักครู่นะคะ ครับ ผมพยักหน้าลง แต่ก็ยังงงๆอยู่ดี มีคนทำหน้าที่ขายของอยู่แค่คนเดียว แต่แอร์โฮสเตสทุกคนกลับได้ส่วนแบ่ง ดูเหมือนว่าเธอจะดูออกว่าผมยังไม่ get เธอถึงได้อธิบายมันต่อออกมา พวกเราทำงานกันเป็นทีมค่ะ เธอดูแลเรื่องการขาย ลูกเรือคนอื่นก็ดูแลผู้โดยสารแทนเธอ ถ้าคุณโอดางิริเห็นว่าเธอทำงานหนัก คุณโอดางิริก็สามารถเขียนจดหมายชมเชยให้เธอได้นะคะ จดหมายชมเชยเหรอครับ ผมถามออกไปเสียงเรียบ เพราะไม่รู้ว่าจดหมายชมเชยคืออะไร เพราะที่ผ่านมาเคยได้ยินแต่จดหมายร้องเรียน จดหมายชมเชยก็เหมือนการแสดงคำขอบคุณจากผู้โดยสาร ยิ่งได้รับเยอะ ก็จะยิ่งทำให้ลูกเรือมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ เธอหยุดคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดต่อว่า แต่กว่าลูกเรือจะได้อ่านคำชมเชย บางทีก็อาจจะลืมไปแล้วก็ได้ค่ะ ว่าใครส่งมาให้ เพราะปกติแล้ว บริษัทจะรวบรวมทั้งหมด แล้วส่งมาให้ลูกเรือทีเดียว ก็น่าจะประมาณ สามสี่ เดือนครั้ง แต่ถ้าเป็นคำร้องเรียน วันรุ่งขึ้นก็รู้เรื่องแล้วค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ผมตอบกลับสั้นๆ ก่อนจะมองที่ป้ายชื่อบนอกซ้ายของเธอ ขอบคุณครับ คุณอารยา อาย ผู้หญิงคนหนึ่ง พูดขึ้นด้านหลังของผม ขอบใจมาก แกไปรับคอเวลเถอะ เดี๋ยวฉันทำต่อเอง คำพูดของเธอคนนั้นทำให้ผู้หญิงตรงหน้าผมลุกขึ้นยืนแล้วขอตัวออกไป ก่อนที่จะมีผู้หญิงอีกคนนั่งลงแทนที่เธอ เราทั้งสองคนสบตากัน เธอสะดุ้งตัวขึ้น ดวงตาของเธอเบิกกว้าง แสดงถึงความตกใจ ก่อนที่เธอจะละสายตาออกไป แล้วรีบก้มหน้าลงมองกระดาษบนโต๊ะของผม ผมเองก็ทำไม่ต่างกัน ผมคงไม่ตกใจขนาดนี้ ถ้าเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ผมเจอบนแอร์พอร์ตลิงก์เมื่อสองวันก่อน และเธอจำผมได้ วันนั้นผมมองเธออยู่นาน ตั้งแต่เธอเริ่มก้าวเท้าเข้ามาในรถ จนถึงตอนที่เธอนั่งลงบนที่นั่งในฝั่งตรงข้าม การที่เธอเป็นผู้หญิงตัวสูง มันทำให้เธอดูโดดเด่นกว่าคนทั่วไป อีกอย่างวันนั้น เธอใส่เสื้อปาดไหล่แขนสั้นสีม่วง และรัดผมขึ้นสูง ทำให้คนที่ชอบผู้หญิงคอสวยอย่างผม เห็นต้นคอ ไหล่ และไหปลาร้าของเธอชัดเจน ในตอนนั้น ผมคิดว่าเธอดูเซ็กซี่ และมีเสน่ห์สุดๆ ทั้งที่เธอไม่ได้แต่งตัววาบหวิวอะไร พอคิดถึงวันนั้นแล้ว มันอดไม่ได้ ที่จะคิดถึงด้ายสีแดงที่มีลายกังหันและลายสิงโตมังกรที่อยู่บนข้อมือของเธอวันนั้น แต่วันนี้ข้อมือของเธอมีแค่นาฬิกาสีเงินเรือนเล็ก ไม่ได้มีด้ายแดงจำนวนมากแบบวันนั้นอยู่ด้วย อ้อ อีกอย่าง เหตุผลที่ผมยิ้มและส่ายหัวให้เธอวันนั้น เป็นเพราะด้ายแดงเหล่านั้น มีแต่คนจีนเท่านั้นแหละ ที่จะเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะพัดพาโชคลาภหรือเงินทองให้เข้ามา เพราะถ้าเป็นคนญี่ปุ่น พวกเราจะมีโอมามูริ หรือเครื่องรางนำโชคที่เรามักเก็บซ่อนไว้ในกระเป๋าสตางค์ไม่ให้ใครเห็นยังไงล่ะ เมื่อความกล้าของผมกลับมา ผมจึงยิ้มหวานทักทายเธอ แต่ดูเหมือนเธอจะยังไม่หายช็อกที่ได้เจอผมอีกครั้ง เธอถึงได้ตอบตะกุกตะกักกลับมา What uh can I do uh for you? ถ้าชอบนิยายเสียงของเรา อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและเจ้าของผลงานนะคะ ติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage หนังสือเสียง นิยายเสียง by โรตีกล้วยหอม Twitter at audiobook underscore by rt ขอบคุณทุกท่านที่แวะมารับฟังนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ